สวัสดีค่ะนักเรียน จากที่เราได้เรียนรู้โจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบ ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 แล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงตอนที่ 4 แล้วนะคะนักเรียน ซึ่งแต่ละตอนก็จะมี คำที่ให้นักเรียนสังเกต ว่ามันเป็นวิธีการหาคำตอบด้วยวิธีอะไร เช่นคำว่า และทั้งหมดนี้จะเป็นวิธีบวกนะคะ รวมก็เป็นวิธีการหาคำตอบด้วยวิธี การบวกนะคะ แล้วคำว่าเหลือเนี่ยก็เป็นการหาคำตอบโดยการลบนะคะ แล้วก็มากกว่านี้ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ นักเรียนเหตุการณ์ต่างๆ มันก็ไม่เหมือนกัน บางเหตุการณ์ก็จะเป็นการหาคำตอบด้วยวิธีการลบ บางเหตุการณ์ก็เป็นวิธี การหาคำตอบด้วยวิธีการบวกนะคะ น้อยกว่าก็เหมือนกันนะคะ ตอนที่3นี่จะเป็นน้อยกว่า น้อยกว่านี่ก็เหมือนกัน ตามเหตุการณ์ บางเหตุการณ์ก็เป็นบวก บางเหตุการณ์ก็ต้องเป็นลบอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนฉะนั้นนักเรียนจะต้อง อ่านแล้วก็วิเคราะห์โจทย์ให้ถูกต้อง ว่า มันจะต้องใช้ หลักการหาแบบไหนนะคะ ซึ่งตอนจบปัญหาการบวกกับลบตอนที่ 4 เนี่ย นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์แล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาให้ถูกต้องถึงจะ หาคำตอบได้ถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำเลยค่ะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ 1 <coughs> ครูทับทิม มีสมุด236เล่มใช่ไหมคะ236เล่ม ต้องซื้อเพิ่มอีกกี่เล่มเห็นไหมคะต้องซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มนี่แสดงว่า จำนวนสมุดต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จะต้องซื้อเพิ่มกี่เล่มจึงจะได้เท่ากับ จึงจะครบ700นะคะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนอย่างนี้ค่ะ ต่อไป ใช้วิธีการ หาความสัมพันธ์ของการบวกกับลบมาหาคำตอบนะคะ ที่เราได้เคยเรียนแล้วเป็น700ลบ236เท่ากับ ลบเลยค่ะเอา6ลบ0ลบได้ไหมไม่ได้เพราะ0มันน้อยกว่า6ฉะนั้น0หลักหน่วย มาหาหลักสิบสิมีกระจายให้ไหมไม่มี มาหลักร้อยหลักร้อยกระจายให้เพื่อนไป ก็จะเหลือ6หลักสิบก็จะเป็น10นะคะ แล้วกระจายมาให้ หลักหน่วย หลักสิบ ก็จะเหลือ 9 แล้วก็หลักหน่วยก็จะเป็น 10 นะคะ ทำการลบค่ะ 6 ลบ 4 โอ้ยไม่ใช่ค่ะ 6 ลบ 10 เหลือ 6 ลบ 10 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 4 4 ใช่ไหมคะ 4 ต่อไป 3 ลบ 9 3 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่คะ 9 เหลือ 6 นะคะ ต่อไป 2 ลบ 6 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 4 ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 464 ใช่ไหมคะ 464 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ต้นกล้ามีเงิน 450 บาทนะคะ 450 บาทนะคะ ซื้อหนังสือแล้วเหลือเงิน 300 บาท เขาซื้อหนังสือใช่ไหมคะ แสดงว่าเงินต้องหมดไป ใช้วิธีลบ ไม่รู้ซื้อเท่าไหร่เราไม่รู้อ่ะ เราก็ใส่กล่องไว้ เราเหลือเงินกี่บาทคะ 300 ใส่ 300 นะคะ ทีนี้ แก้โจทย์ปัญหาด้วยความสัมพันธ์ของการบวกกับลบ 450 ลบเท่าไหร่คะ ลบ 300 เท่ากับ ลบค่ะ 0 ลบ 0 ได้ 0 ต่อไปหลัก 10 ลบหลัก 10 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 เหลือ 5 ใช่ไหมคะ ต่อไปหลักร้อยลบหลักร้อย 3 ลบ 4 เหลือ 1 คำตอบคือ 150 นักเรียนเช็คคำตอบได้นะคะ คำตอบที่ได้เนี่ยใส่ไปในกล่อง เอาไปลบดู 150 ลบ 450 เท่ากับ 300 ไหม ถ้าเท่ากับแสดงว่าคำตอบเราเป็นยังไงคะ คำตอบเราเป็นยังไงคะ ถูกต้อง หน้าข้อต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นะคะ ดู วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้ 135 หน้า 135 หน้านะคะ 135 หน้า แก้วตาต้องอ่านเพิ่มอีกกี่หน้า อ่านเพิ่ม ต้องอ่านอีก อ่านอีกแสดงต้องอ่านเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เรายังไม่รู้ เขาอ่านเท่าไหร่ไม่รู้ ใส่กล่องไว้เท่ากับ 350 หน้า คุณครูไม่ค่อยสบายนักเรียน พรุ่งนี้คงไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว เอา 135 โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ คุณครูลืมความสัมพันธ์การบวกกับลบ ขอโทษค่ะ ขอโทษ โอเค 350 ไม่ติดละ ไม่ยอมติดให้คุณครูเลย 350 เป็นอะไรเนี่ย 350 ลบ 135 เท่ากับ ลบ ทำการลบเลยค่ะ ลบศูนย์ลบไม่ได้ ให้หลักสิบกระจายมาให้ 0 หลักสิบก็จะเหลือ 5 โอ้ย เหลือ 4 เหลือ 4 นะคะ บอกก่อนมันไม่ชัดเจน 4 นะคะ โอ้ย อีกแล้วคุณครู โอ้ย เบอร์ใหญ่แล้ว จนจะไม่รอดแล้ว อ้าว ลบนะคะ หลักสิบก็จะเหลือ 4 หลักหน่วยก็จะเป็น 10 ลบกันค่ะ 5 ลบ 10 เหลือ 5 3 ลบเท่าไหร่คะ 3 ลบ 4 เหลือ 1 1 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ 2 ตอบ 215 เอาคำตอบไปใส่ตรงกล่องดู รวมกันแล้วได้กับ 350 ไหม เท่ากับ ถ้าเท่ากับแสดงว่าคำตอบเราเป็นยังไง ถูกต้อง เอาต่อไป พ่อมีข้าวสาร 1,000 ถุง 1,000 ถุงนะคะ บริจาคแล้วเหลือข้าวสาร 490 ถุง แสดงบริจาคนี่แสดงว่ามันต้องหมดไปใช่ไหมคะ บริจาคไปเท่าไหร่ไม่รู้ ใส่กล่องไว้ เท่ากับเหลือข้าวสารเท่านี้ 490 ฉะนั้น ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ เอา 1,000 ตั้ง ลบ 490 เท่ากับเท่าไหร่ดูนะคะ เอา 0 ลบ 0 ได้ 0 ต่อไป 9 ลบ 0 ตัวนี้ลบไม่ได้ เอาไปหาหลักร้อย หลักร้อยไม่มีให้ มาหลักพัน หลักพันมี จ่ายให้หลักร้อยไป ก็เป็น10ร้อย เอาหลักร้อยกระจายมาให้หลัก10หลักร้อยก็จะเหลือ9ตรงนี้เป็นเลข9นะก็คือ9 900อย่างเงี้ยแทน900นะคะ แต่เราเขียนแค่9ตรงนี้ก็จะเป็น10ใช่ไหมคะ ทีนี้ทำการลบได้9ลบ10เหลือ1 4ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5แสดงว่า พ่อบริจาคข้าวสารไปเท่าไหร่คะ510ถุง110ถุงนะคะ ทีนี้เรามาดูแม่ทำขนมตาล แม่ทำขนมตาล420ชิ้น แม่ต้องทำเพิ่มอีกกี่ชิ้นเพิ่มนี่แสดงว่าต้องวิธีอะไรคะ บวก เราไม่รู้กี่ชิ้นเราใส่กล่องไป เท่ากับ580 580ทีนี้มาดูซิ เราต้องหาความสัมพันธ์ด้วยการใช้ความสัมพันธ์การบวกกับลบเอา580ตัวเลขที่มีอยู่นี่แหละหาคำตอบ420เท่ากับทำการลบเลยค่ะ หลักหน่วยลบหน่วย0ลบ0ได้0 2ลบ8ได้เท่าไหร่คะได้6 4ลบ5เหลือ1แม่ต้องทำเพิ่ม160ชิ้น เอา160ไปใส่ในกล่องแล้วบวกดูนะคะว่าถูกไหม160ไปบวก420เท่ากับ580ไหมถ้าเท่ากับก็แสดงว่าคำตอบเราเป็นยังคะ ถูกต้อง ทั้งหมดก็มีอยู่3ข้อนะคะสำหรับหน้านี้ คุณครูขอให้นักเรียน ถ้าใครทำก่อนแล้วให้เข้ามาเช็คดูคำตอบที่คุณครูเฉลยนะคะถ้าไม่ถูกก็ให้แก้เรียบร้อย นะคะ ตั้งใจทำนะคะทำงานให้เรียบร้อยแล้วก็ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานถ้ายามว่างแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือให้คล่อง ท่องบทอักขยาแล้วท่องสุคูณด้วยนะคะคุณครูฝาก เจอกันตอนโควิดหมดเนาะเราอะ ค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน คลิปหน้านะคะ